ค่ะกลับมาดูสำหรับตลาดหุ้นไทยล่าสุดนะคะ คุณสุนันท์เริ่มลดช่วงบวกลงมาอยู่ที่บวก สอง จุดเท่านั้นเองค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย พอดิบพอดีเลยนะคะ มูลค่าการซื้อขาย ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่หนึ่งเดลต้าค่ะ วันนี้บวกไป แปด บาทอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับที่สองสผนะคะ ลงไป สาม บาทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบ อันดับที่สามนะคะ ปตท.ค่ะ ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์อยู่ที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ อันดับที่สี่ ซี พี โอ ไม่เปลี่ยนแปลง หกสิบ บาท และอันดับที่ห้า เอส ซี บี นะคะ บวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ
ปิดตลาดวันนี้ จะเขียวหรือแดง ก็ยากจะเดานะ
ค่ะ
ดูดูกันแนะนำไปแล้ว
อืม
นะนักลงทุนส่วนใหญ่ก็รู้นะครับ ปรับตัวปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์ นะเขียวเขียวมันก็ขายแดงแดงก็อาจจะตั้งรับซื้อหรือไม่ซื้อแต่เขียวเขียวเนี่ยก็จะระบายหุ้นออกทำกำไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะใช้กลยุทธ์นี้นะครับ
อืม
เรามาดูน้องใหม่เนี่ย
ค่ะ
พูดถึงหุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาในรอบเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ มีเบรดใช่ไหมเบรดรู้สึกจะประเดิมเข้ามาตัวแรกนะ
ค่ะ
เข้ามาวันที่เจ็ดกรกฎาคม
อ่า เบรก
ในราคา แล้ววันแรกก็ไม่รอดเลย
ค่ะ
ตามมาจองมาของตังนะครับปิดที่หนึ่งบาทยี่สิบแปด แล้วก็วันนี้ เมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้รู้สึกจะบาทสิบมั้งเมื่อวานนี้ปิดที่หนึ่งบาทสิบเก้า ก็ต่ำกว่าจองมายี่สิบเอ็ดสตางค์
อืม
ก็ประมาณสักนู่นน่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ค่ะ
ถ้าเทียบจุดปิดโลกนะครับขายจองไว้ เจ็บ ไม่ได้ออกตัว
หรือออกตัวไม่ทันค่ะ
นะ ครับจุด นะ คือคือก็คิดว่าเอาละแหมมันน่าจะมีกำไรเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
หรือว่าวันแรกคึกคักก็ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอถือไว้ยิ่งถือยิ่งเจ็บนะครับ
อืม
ตัวที่สองเข้ามาวันเดือนที่ยี่สิบห้านะ
ค่ะ
กรกฎาคม ก็ตัวใหญ่นะ
ค่ะ
จองเนี่ยขายจองกันล้นเลยอยากจะได้กัน ราคาจองสิบหกบาท
อืม
ไทยประกันชีวิต พี แอล ไอ
พี แอล ไอ ค่ะ
ยี่สิบห้า กรกฎาคม เข้ามาแล้วเป็นไงวันแรก
อืม
ลงไปเก็บสตังค์นะ ก็ถือว่าแค่คันๆหิวนะสิบหกบาทไปที่สิบห้าบาทเก้าสิบมา
ค่ะ
ก็ยังลุ้นกันต่อนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมา ปรากฏว่าราคาลงต่อเนื่องจนเมื่อวานนี้ลงไปถึงมันสิบสี่บาทนิดหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ที่สิบห้า ก็ต่ำกว่าจองหนึ่งบาทนะครับ
ค่ะ
หุ้นตัวนี้ที่แสบๆก็คือว่านักลงทุนส่วนใหญ่เข้าใจว่า มีกรีนชูแล้วหุ้นจะไม่ต่ำกว่าจองเพราะมีกรีนชูถึงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดล้านหุ้น
อืม ค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่ากรีนชูซื้อเมื่อไหร่ซื้อหรือเปล่า
อืม
ซื้อราคาไหนเพราะไม่ได้หมายความว่าตัว ที แอล ไอ หรือไทยประกันถ้าหลุดจากสิบหกบาทแล้วกรีนชูทำงานเลยทันทีไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ
อืม
นะเป็นตัวที่สองนะครับต่ำกว่าจองก็ถือว่าเจ็บเจ็บเป็นคันนะครับไปดูตัวที่สามอ่าตัวที่สามนี่คลิกใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่า ชิครีพับลิกค่ะ
คลิก <coughs> ก็ราคาจองเก้าสิบตังค์วันแรกก็ยังอุตส่าห์นะถือว่าจองไปปิดที่เก้าสิบห้าสตังค์
ค่ะ
ถือว่าจองไปแต่หลังจากนั้นก็ลูดลงมาลูดลงมาจนต่ำกว่าจองเมื่อวานนี้ปิดที่แปดสิบสองต่ำกว่าจองไปแปดสตางค์เกือบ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 สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
นะอ่าตัวที่สามกินหมดสามตัวนะครับ
ค่ะ
ตัวที่สี่ที่ดูก็ยังมินเมมินเมอยู่นะครับ
ค่ะ
ตัวยงคอนกรีตซื้อขายวันที่สอง
ยงคอนกรีต ค่ะ
นะราคาสองบาทห้าสิบโอ้แต่ว่าราคาเปิดมาครั้งแรกเนี่ยมันแรงเหลือเกินนะ
อืม
สี่บาทห้าสิบอ่ะ
สี่บาทห้าสิบ อืม
ราคาเปิดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่ขายก็หมดสิทธิ์นะครับเพราะหลังจากนั้นก็ลงเลยนะลงมา
ปิดวันแรก สองบาทหกสิบสอง
เอ่อ
ค่ะ
สิบสองสตางค์
อืม
แล้วก็ลงมาเมื่อวานนี้ต่ำสุดที่สองบาทห้าสิบสองไม่ใช่ต่ำสุดในราคาปิดนะ
ค่ะ
สูงกว่าจองสอง
อืม
โอ้โหไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ
ค่ะ
สูงกว่าจอง
อืม ส่วนราคาล่าสุดวันนี้สำหรับยงเนี่ย บวกมา สอง สตางค์ ตอนนี้อยู่ สองบาทห้าสิบสี่ ค่ะ
มินเมนะมินเมจองเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ดูแลครับหุ้นน้องใหม่สี่ตัวนี่ใครเข้าไปจองไว้ส่วนใหญ่ก็เจ็บนะ
ค่ะ
ทางยงนี้ก็แบบเสียอารมณ์นะโอ้โหทำไมสี่บาทห้าสิบฉันไม่ตั้งขายเนาะ
<chuckles>
นะแล้วแต่นั้นเขาที่เข้าไปเก็งกำไรเจ็บหมดแล้วครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนที่จองไว้ตอนนี้ก็ยังมีเหลื่อมพอคุ้มค่าคอมอยู่ <laughs> จะเพ่นไม่เพ่น
อืม
ไม่รู้
ค่ะ
แต่ทีนี้ได้พอเท่าทุนมีกำไรนิดหน่อยพอน้ำได้ค่าน้ำเข้าเลี้ยงสักแก้วนะฮะจะขายได้ป่ะตัดสินใจเอาแต่ว่าตัวที่เข้ามาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเออราคาที่เขาเสนอขายเป็นราคาที่แบบเต็มมูลค่านะ
<chuckles> ค่ะ อืม
ตามปัจจัยพื้นฐานไม่เปิดช่องว่างสำหรับคนจองซื้อทำกำไร นะดังนั้นเนี่ยท่านที่สนใจหุ้นจองมีเดี๋ยวก็จะมีขายกันอีกเดี๋ยวเข้ามารอคิวขายกันอีกหลายตัวครับ
ค่ะ
นับสิบก็ว่าได้สิ้นปี ก็ต้องดูให้ถี่ถ้วนนะครับบางทีทุกขลาภนะครับ โอ้สาไปดิ้นรนได้หุ้นจองมาแล้วได้โควต้ามาแล้ว กลับขาดทุนซิ ก็ต้องระวัง นะเพราะว่า ถ้าไม่มั่นใจว่าราคาไม่เหมาะสม นะเสี่ยง
อืม
ก็ไม่เอาซะ แต่ส่วนใหญ่คิดว่าได้ไงหุ้นใหม่มันต้องเหนือกว่าจองนะ
ค่ะ ไม่เสมอไปแล้ว
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่เสมอไปแล้วอีตัวนี้แหละเห็นชัดเลยนะครับ
ค่ะ
ว่า ย่ำแย่
อืม ค่ะ
ร่วงไปแล้วสามคิดร่วงหมดนะ
อืม สำหรับช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ผ่านมา หุ้นน้องใหม่ที่เข้ามานะคะ
ครับ ก็รอบเดือนเนี่ยรอบเดือนที่ผ่านมามีสี่ตัวในน้องใหม่ไล่รายล่าสุดนะฮะ
ค่ะ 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 คุณสุนันท์ระหว่างที่เราคุยกันไปเนี่ย
ไม่ค่อย
ปรากฏว่าดัชนีปรับตัวลงไปในแดนลบเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งพันหกร้อย จุดนี้ต้องบอกว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งจริงๆ คือเหยียบมายืนได้แต่ยืนไม่อยู่ รอบนี้นะคะ ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วลงไป ศูนย์จุดสองสอง จุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าสาม จุดค่ะ
ครับ
อืม
อ้าวก็บอกแล้วไง
ค่ะ
บอกจะไม่รู้เลยว่ามันจะยังไง
อืม
วันนี้ จะปิดแดงหรือเขียวนี่ยังยากก็ต้องดูดูฟิวเจอร์ดาวโจนส์แล้วก็ดูอะไรนะ
ค่ะ
อ่าดู
ยุโรป
ตัว
ค่ะ
ยุโรปด้วย
เดลต้า
แล้ว ดูฮ่องกง
อ๋อ ค่ะ
จีนด้วย เพราะว่ามันจะเป็นแรงรับปฏิกิริยา
ค่ะ อืม
สำหรับสถานการณ์ตึงเครียด ในไต้หวัน
ค่ะ แล้วบ้านเราวันนี้มีอีกหนึ่งปัจจัยต้องตามด้วยนะคะ เชื่อว่านักลงทุนเองก็รอดู เพราะว่าวันนี้กระทรวงพาณิชย์จะประกาศตัวเลขเงินเฟ้อค่ะ ดัชนีราคาผู้บริโภคประจำเดือนกรกฎาคม โดยมีเสียงคาดการณ์จากบรรดานักวิเคราะห์นะคะ ประเมินไปในทางเดียวกันว่าอาจจะขยายแตะระดับ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าย้อนไปคือเดือนมิถุนายนที่เราว่าสูงสุดแล้วเนี่ย เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ามอง เจ็ดจุดแปด เนี่ย ก็จะสูงที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี คือสูงกว่าเดือนมิถุนายนเลยสำหรับเดือนกรกฎาคมค่ะ
อืม
มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีกค่ะ
จะมีผล จะมีผลต่อนั่นนะ ต่อความเชื่อมั่นนะ
ค่ะ
นักลงทุนเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเงินเฟ้อมันสูงขึ้นมันไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจแน่นอนนะคะ แล้วก็รวมถึงยังต้องไปลุ้นการประชุมของกนง.ในสัปดาห์หน้าด้วย สิบ สิงหาคมนะคะ เพราะว่าเงินเฟ้อสูงเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยที่กนง.จะต้องนำไปร่วมพิจารณาดุเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ครับขึ้นค่าไฟนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ ไม่ได้มีผลต่อหุ้น ของ บี กิมและ จี พี เอส ซี เท่าไหร่นะ
น่าจะรับไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ครับครับก็ขึ้นไปก่อนหน้าแล้วครับใช่ใช่
ค่ะ
ขึ้นมาก่อนหน้าแล้วนะ อ่า
ต้องบอกว่าวันนี้หุ้นส่วนใหญ่เนี่ยกระจายตัวแล้วก็ค่อนข้างจะทรงๆตัวยกเว้นในกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีนะคะอย่างสผ.ก็ยังลงค่อนข้างแรงอยู่นะคะรวมถึงปตท.บ้านปูด้วยนะแต่เดลต้าเนี่ยเริ่มลดช่วงบวกลงลงเรื่อยๆแล้วนะคะคุณสุนันท์เดลต้าเองตอนนี้บวกไปสี่บาทอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบหกบาทส่วนทางด้านของกลุ่มโรงพยาบาลก็ปรับตัวลงในกรอบแคบๆคือวันนี้ในสิบอันดับถ้าไปดูเนี่ยค่อนข้างจะกระจายกลุ่มพอสมควรเลยค่ะ
ก็ ฮะ ก็ ดู ตามคาดนะกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
มันเป็นไปตามคาด
อืม
หลังจากนี้คงต้องไปดูกันนะครับ
ค่ะ
ไปดูอะไรนะ ไปดูผลประกอบการของรายตัวที่ยังไม่ได้ประกาศครับว่าเป็นยังไง
ค่ะ อืม
เรามาทวนกันนะ
ค่ะก็
ก่อนจะจากกัน
ค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ดัชนีก็ค่อนข้างผันผวนนะคะแล้วกี้ก็ขึ้นมาบวกก่อนตอนนี้ก็กลับมาลบอีกแล้วนะคะล่าสุดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งแปด จุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าเจ็ด จุดมูลค่าการซื้อขาย เก้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งสผ.ค่ะลงไปสามบาทอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบอันดับที่สองเดลต้าค่ะบวกขึ้นมาหกบาทอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบแปดบาทอันดับที่สามบ้านปูนะคะลงไปยี่สิบสตางค์อยู่ที่สิบสองบาทหกสิบอันดับที่สี่ปตท.ค่ะลงไปยี่สิบห้าสตางค์อยู่ที่สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์และอันดับที่ห้า ซี พี โอ ไม่เปลี่ยนแปลงหกสิบบาทค่ะ ก็วันนี้
ครับ
ค่อนข้างจะผันผวนในกรอบแคบๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูตัวเลขเงินเฟ้อรอดูปฏิกิริยาของหลายๆตลาดในเอเชียวันนี้นะคะต่อการซ้อมรบของจีนวันที่สองเมื่อวานนี้เป็นวันแรกแล้วก็จะซ้อมไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมด้วยอันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยกดดันตลาดอยู่ค่ะ
ครับครับ
นะคะ
อ่าเอาละ
ก็วันสุด
วันนี้ก็ สาเล็กๆนะฮะสำหรับคนที่ขายได้นะ
ค่ะ นะก็ระมัดระวังตัวนิดนึงตอนนี้ถนอมเนื้อถนอมตัวดีที่สุดนะคะรอดูสถานการณ์ความชัดเจนต่างๆแล้วค่อยลงทุนก็ยังไม่สายนะคะคุณสุนันท์
ครับครับครับใจเย็นใจเย็นตลาดอยู่กับเราอีกนานนะไม่ต้องรีบ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคุยคุ้ยหุ้นเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ